สวัสดีครับ กลับมาพบกับเราเราสามคนอีกแล้ว เช่นเดิมนะครับ กับรายการรู้อย่างนี้รวยไปนานแล้ว กับผมเดีย ideatrade ครับ
สวัสดีค่ะอุ้ยค่ะ
สวัสดีครับเอสครับผมเพื่อนๆเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
อ่ะวันนี้หัวข้อที่น้องอุ้ยแอสไซพี่ชื่อว่าอะไรนะครับ
ชื่อว่าเราจะใช้เงินเดือนยังไงไม่ให้หมดเร็วค่ะแล้วก็ยังมีออมอีกต่างหากด้วย
โจทย์ค่อนข้างยาก เพราะว่าน้องอุ้ยรู้ไหมว่าคำว่าเงินหมดเร็ว เงินหมดช้า ใช้เงินยังไงไม่ให้เงินหมดเร็ว หรือยังไงให้อยู่ถึงสิ้นเดือนได้
อืม
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
สิ่งแรกเลย ตัวกำหนดคืออะไรรู้ไหมครับ
อืมคิดว่าน่าจะเป็นรายจ่ายของเรา
ยังไม่ใช่
อืมถือว่าเงินเดือนของเรา
ถูกต้อง เป็นที่มาของรายได้ต่างหาก
อืม
เพราะว่าลองคิดดูสิ ถ้าเรามีเงินเดือน หมื่นห้า
อือฮึ
สมมติมีเงินเดือน เก้าพัน หมื่นห้า ห้าหมื่น สองแสน ล้านหนึ่ง
อืม
ต่างกันไหม
ต่างกันนะ
ต่างกัน
อืม จริงๆแล้วมันไม่ได้มีตัวเรโชในการบอกนะ ร้านอาหารไปกินเนี่ย อาหารบะหมี่เกี๊ยว บะหมี่ชายสี่หมี่เกี๊ยวธรรมดาทั่วไปก็ชามละห้าสิบ
ใช่
คนเงินเดือนหมื่นห้าจ่ายห้าสิบไหม ก็จ่ายห้าสิบ
ก็จ่ายก็จ่ายเท่ากันนะ
คนเงินเดือนเก้าพันก็จ่ายห้าสิบ
ใช่
คนเงินเดือนล้านหนึ่งก็จ่ายเก้าสิบ ไม่ก็จ่ายห้าสิบ คำถามคือ เฉลยข้อที่หนึ่งคือ ทำยังไงให้เงินเดือนใช้ไม่หมดดีกว่า ใช้เงินเดือนยังไงไม่ให้หมดเลย ตั้งหัวข้อนี้เลย ใช้เงินเดือนยังไงไม่ให้หมด
อืม
สิ่งที่คุณควรทำคือ เพิ่มรายได้
อ่า
คนรวยๆทุกคนไม่เคยรวยจากการลดรายจ่าย ใช้คำว่าส่วนใหญ่แล้วกัน ไม่ถึงขั้นทุกคน โดยส่วนใหญ่ไม่ได้กำหนดรายจ่าย เฮ้ย หมื่นห้า เชื่อกูจะกินไข่เจียวทุกวัน จะกินไข่ลวก จะกินใดๆ
<laughs> จะกินมาม่า
อืม อืม จะกินมาม่า ไม่ได้ งั้นข้อแรกข้อที่หนึ่งคือ ใช้เงินยังไงไม่ให้หมด สิ่งที่ต้องทำคือ เพิ่มรายได้
อืม
เพิ่มรายได้ได้ยังไงบ้าง คือ งานที่ตัวเองทำอยู่ ให้มันเก่งขึ้น ให้มันสามารถเห็น career path ได้ว่าเราอยากโตไปใน direction ไหน
อา
สิ่งที่ควรทำคือเขาเรียกว่าพี่เคยอ่านหนังสือเล่มนึงพี่ชอบมากเลยทุกวันนี้ที่พี่ success พี่ก็คิดว่ามาจากหนังสือเล่มนั้นด้วยแหละ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อว่า The Secret Sauce
อ๋อ
หัวใจของหนังสือเล่มนั้นคือ เขียนเลยว่าอยากได้อะไร ตอนไหน เขียนเลยนะ เขียนลงไปในสมุด เขียนลงไปเพื่อให้มันอยู่ใน อยู่ในนั้น
ให้มันเห็นภาพขึ้นมาอืม
ให้มันเห็นภาพ พี่เพอร์เจอร์มาตลอดเลย อยากให้มีแฟน อยากมีแฟนสวยๆแบบนี้ อืม ก่อนอายุเท่าไหร่ อยากมีรายได้เท่านี้ ก่อนอายุเท่าไหร่
อืม
อืม ต้องมีกำหนดอายุด้วย
อืม
มันคือเป็นการกำหนดเป้าหมาย เป็นกึ่งกึ่งจิตวิทยา เป็นการสั่งจิตสำนึกของเรา ในสิ่งที่ควบคุมได้ด้วยนะ อาจจะลองเขียนเรื่อง เพอร์เจอร์ ก็ได้แล้วมา checklist ก็ได้ อย่างเช่น อยากถูกหวยลอตโต้ที่อเมริกา แต่ไม่เคยซื้อมันเป็นไปไม่ได้ ก็อย่าไปเขียนมัน โอเคไหม อืม ประมาณนั้น อันนี้คือข้อที่หนึ่ง คือเพิ่มรายได้ น้องอุ้ยลองคิดดู วันนี้สมมติ พี่เดียวบอกว่าน้องอุ้ยให้เงินเดือนน้องอุ้ยล้านหนึ่ง
อืม
อ่ะ เพอร์เจอร์ไปไหน อ่ะ ห้าแสน อ่ะ ห้าแสน
อืม
เครียดไหมใช้ให้หมด
ก็เครียดนะคือถ้ามันมีแบบเยอะแล้วอะเราก็จะใช้อะไรให้มันหมดดีวะใช้ทุกเดือนเลยนะห้าแสนเนี่ย
ถูก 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 ไอเดือนแรกๆ โห พี่เดียกระจอกมากเลยเรื่องใช้เงิน ใครๆก็ใช้หมด คำถามถ้าคุณมีเงินเดือนแบบเนี้ย สักสองปี ห้าปี
มันก็ไม่รู้จะใช้อะไรแล้วอะ
อืม ถูกไหม จะซื้อเสื้อผ้าทุกวันเหรอ บางคนก็ซื้อทุกวัน แต่ไม่เคยแกะ
อืม
มันอาจจะเป็นการ
<chuckles>
อาจจะเริ่มปวดหัวอีกก็ได้แบบ เชี่ยซื้อมาแล้วจะแกะ แกะทำไมเนี่ย อื้อหือ แล้วจะยังไง ถูกไหม ซื้อทุกวัน
ไม่รู้จะทำยังไง
อ่ะ สมมติ เออ พี่โยนโจทย์ให้ต้องใช้เงิน ห้าแสน เนี่ย ต้องใช้ให้หมดนะ
ซื้อกระเป๋าทุกวันก็ไม่ไหวอะ
ไม่หมดไม่ให้แล้วเนี่ย เออ ถูกไหม คือกระเป๋าอ่ะ มันมี สมมติกระเป๋าอ่ะ สมมติเป็น Chanel สมมติเป็น Hermes
อืม
มันก็มีเท่านั้น
ใช่มันก็มีรุ่นแค่นั้นแหละ <chuckles>
อ่ะ จะซื้อทุกวัน ซื้อยังไง ถูกไหม แค่นั้นแหละ งั้นสิ่งหัวใจสำคัญคือเพิ่มรายได้ ทุกวันนี้การเพิ่มรายได้เนี่ย โคตรเยอะเลย ใช้คำว่าโคตรเยอะเลย
อืม
หนึ่งคือเติบโตไปใน career path เดิม ใช้ เอ ไอ ในการเติบโตได้
ค่ะ
ที่พี่เคยไม่รู้ว่าเคยเคยพูดไปยังในรายการในรายการนี้อ่ะพูดใหม่ก็ได้พระพุทธเจ้าเคยบอกแล้วว่าให้เราแบ่งเงินเป็นสี่ส่วน กินก็คือดำรงชีพส่วนหนึ่ง
อืม
ตอบแทนผู้มีพระคุณส่วนหนึ่ง
อืม
ทำบุญเนี่ยตอบแทนผู้มีพระคุณก็คือทำบุญศาสนาก็ได้ให้พ่อแม่ก็ได้ให้เพื่อนก็ได้ให้คนที่มีบุญคุณกับเราพาเพื่อนไปเลี้ยงก็ถือว่าอ่ะได้ส่วนที่สามพี่ว่ายังไม่มีใครค่อยทำแบ่งไว้เรียนหนังสือ
คืออะไร
อืม
ไม่ใช่เก็บนะไม่ใช่เก็บคนละเรื่องนะ
เอาไปเรียนต่อ
แบ่งแบ่งไว้ใช้แล้วไปเรียนเรียนอะไรเรียนอะไรก็ได้ใช้คำนี้ได้เลยเรียนอะไรก็ได้น้องอุ้ยเปิดร้านอาหาร
ที่เราถนัดเนาะ
น้องอุ้ยก็แบบเฮ้ยไปเรียนเรื่องเอ่อวีแกนยังไงเพิ่มเติมมีอาหารวีแกนยังไงที่มัน healthy เพิ่มขึ้นให้มันดีเพิ่มขึ้นอืมน้องอุ้ยรู้จักเฮทีไหมร้านเฮที
ไม่อะเป็นร้านอะไรคะ
เฮทีเป็นเป็นของจีนพี่ไปมาตอนเนี้ยพี่ไปจีนมาบ่อยตอนเนี่ยเดี๋ยวเนี่ย
อ๋อที่มันเป็นสมูทตี้ป่ะใช่ป่ะ
ใช่ใช่แล้วแล้วมันมีแบบเอ่อแบบน้ำปั่นแบบสีเขียวอ่ะเป็นแบบ
อ๋ออ๋อรู้แล้วรู้แล้ว ที่เป็นอะโวคาโดปั่น
เป็นอะโวคาโดเป็นผักเคลเป็นใดๆออกมาอร่อยมากอืมเจ้าของอายุไม่ถึงสามสิบสามสิบนิดๆอ่ะพี่จำไม่พี่ไม่จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่แต่ไม่ไม่เกินสามสิบห้าอะไรอย่างเงี้ยอ่ะประมาณนั้นแล้วกัน
อืม
นี่แหละมันคือเป็นการที่เราไปต่อยอดน้องอุ้ยทำวีแกนลองทำวีแกนแบบโอมากาเสะไหมวีแกน fine dining วีแกน chef's table เห็นไหมมันก็คือเป็นการเพิ่มรายได้ให้เราเราไปเรียนรู้ว่าเฮ้ยถ้าทำวีแกน
อืม
chef's table chef's table ต้องทำยังไงวะ
เป็นยังไง
เออเสิร์ฟยังไงเรียนรู้ยังไงอันนี้คือตัวอย่างเฉยๆอ่ะสมมติเฮ้ยโอเคเรียนรู้อ่ะเก็บตังค์ไว้ส่วนที่สามมาเรียนรู้น้องเอสเก็บไหม
เก็บครับ
หลายๆคนเก็บแต่ไม่เคยเก็บมาเพื่อเรียนหรือเปล่าเก็บเพื่อเรียนไหมมีไหม
มีครับมีแต่ผมส่วนใหญ่จะเป็นเรียนออนไลน์
อืมจริงๆเรียนอะไรก็ไม่ผิดเรียนอะไรก็เรียนได้เหมือนปกติเลยอือฮึแต่การเก็บเพื่อเรียนเนี่ยคือเราไม่ใช่แบบเฮ้ยแยกกระเป๋าไว้เลยนะแบบเฮ้ยส่วนนี้เราจะเก็บไว้เรียนไม่ใช่แบบเฮ้ยเก็บไว้แล้วจากเรียนก็เรียนไม่ใช่แบบนั้นนะคนละเรื่องนะอืมน้องอุ้ยมีไหมเอ่ย
อืม ก็มีค่ะก็แบบอาจจะเป็นเรื่องที่เราสนใจอะไรแบบนั้นก็คือก็ไป
อืม อืม ใช่
take คอร์สเรียนได้
อาดีเห็นไหมเนี่ยก็คือสิ่งหนึ่งต่อมาพระพุทธองค์ก็บอกว่าอันอันให้เก็บอันนี้คือส่วนที่สี่ก็คือเก็บเพราะฉะนั้นเก็บไปเรียนอ่ะเรียนก็คือไปเรียนทำเพื่อทำให้ career path ตัวเองเติบโต อีกอันหนึ่งก็คือไม่ใช่เป็นอีกแนวหนึ่งก็ได้ ไป ไปทำที่น้องอุ้ยบอก น้องเอสบอกเพื่อความชอบส่วนตัว เวลาว่าง ดีไม่ดี เอ่อ อาจจะ เรียกว่าอะไรนะ อาจจะมีรายได้เสริมมากกว่ารายได้ ร รายได้หลักอีกนะ
ก็เป็นไปได้อืม
ทุกวันเนี้ย พี่อะชอบคุยชอบศึกษาพฤติกรรมคน เวลาพี่นั่งรถสาธารณะ เช่น Grab Bolt ต่าง ๆ พวกเนี้ย พี่ก็ถามเขา เรียกว่า อะ ถ้าพูดภาษาบ้าน ๆ ก็เรียกว่าเสือกแหละนะ ก็อยากเสือกอะ ก็อยาก
อยากรู้
ก็อยากรู้อะ เออ ก็อยากรู้ว่าแบบ
ไม่ได้อาจจะไม่ได้ใช้คำนั้นพี่ใช้คำว่าขี้สงสัยก็พอครับ
เหมือนกัน เหมือนกัน ๆ ก็เสือกอะก็ก็ถามอะ
ไม่ โอเคพี่
โอเค เขา เขาก็ขยันบางคนมีรายได้ มีรายได้จากการขับพวกเนี้ยที่เป็นไรเดอร์อะ
ส่วน
มากกว่ารายได้ประจำอีก แต่ต้องขยันเพิ่มขึ้นไง
อืม
เพราะว่าอย่างบางคนเนี่ย
อ่าอ่า
เขาทำงานอยู่กา สภากาชาดด้วยนะ ทำงานอยู่สภากาชาด
เออก็ทำงานดีนะ
แล้ว อา ทุก เอาจริง ๆ ทำงานดีกัน โอ้โฮ ทำงานดี แล้วหลังเลิกงาน อ่า พี่อยู่แถวสวน อ่า พี่อยู่แถวสวนลุม ก็คือออฟฟิศพี่อยู่แถวศาลาแดง
อืม
อา ก็บางวันพี่ก็รีบ ๆ ไง นัดเพื่อนก็นั่ง ก นั่ง Grab ไปนั่ง Bolt ไป
นั่งกลับ
อืม นั่ง Grab วินเนี่ยแหละ นั่งเร็ว ๆ เนี่ยแหละ อืม เพราะมันแบบ โอ้โฮ แถวนั้นรถติดหนัก ก็ระหว่างรถติดก็ถาม "พี่ทำงานอะไร?" ก็ "อ๋อ ทำงานอยู่กาชาด" "อืม ทำงานดี ทำอะไรพี่?" "อ๋อ เป็นเกี่ยวกับทำสื่อ" "อ๋อ โอเค แล้วเป็นไงขับรถ อืม ข ตอนแรกอะเกิดจาก เฮ้ย พี่ขับทั้งวันหรือเปล่า เพราะเกิดจากไม่ใส่หมวก สงสัยไม่ใส่หมวกเนี่ยมันผิดไหม
อืม
ทำไมเดี๋ยวเนี้ย สังเกตไหม รถมอไซค์เดี๋ยวเนี้ยไม่ใส่หมวกกันน็อกกันเยอะเลย
ใช่
อืม ก็เลยเกิดคำถาม มัน มันมาที่ มันมีที่มาที่ไปแล้วมันเป็น story ต่อเนื่อง มันคือกูไม่ใส่หมวกอยู่ กูผิดไหมเนี่ย แล้วผิดมาเนี่ยใครจ่ายให้กู
นั่นน่ะสิ
<chuckles> แล้วเขาบอกว่า อ๋อ ตำรวจไม่จับ ตำรวจไม่ตั้งตอนก่อน สิบ โมง แล้วหลัง ห้า โมงตำรวจไม่ตั้ง อ๋อ โอเค
อ๋อ
มันก็เลยเป็นช่องโหว่ทางกฎหมายนิด ๆ อืม อา แปลว่า อ๋อ โอ เฮ้ย พี่ แล้วพี่ขับทั้งวันเลยเหรอ เปล่า เขาบอกเขาเลิกงาน อ๋อ โอเค อ้าว แล้วพี่ทำอยู่แถวนี้เหรอ เห็นมารับผมไว อืม ใช่เนี่ยพี่อยู่กาชาดพี่ก็มา อ๋อ โอเค อืม แล้วพี่เป็นไงมั่ง อ๋อ เนี่ยพี่ก็ขับเนี่ยระหว่างทางกลับบ้าน ห้า โมง พี่ก็ขับสักทุ่มหนึ่ง สองทุ่ม ทุ่มหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย อ้อ ก็ได้ แล้วตอนเช้ากา จากบ้านมากาชาดก็ขับตอนน่ะ เจ็ด โมงถึง เก้า โมง ได้วันละ พัน
อ๋อวันละพันขับสักยี่สิบวัน
พี่แบบ อ้าวเชี่ยแบบ ไม่ เออ เนี่ย อันนี้ อันนี้ นี่จากตรงนี้ ตรงนี้ถึงตรงนี้นะ วันละ พัน แล้วไม่รวมเงินเดือน
อ่า
เออ ก็แบบ เออ เฮ้ย เออ ดีนี่หว่า มันเลยแบบ เออ ดีนะเดี๋ยวนี้คือ มันมีช่องทางการหารายได้เพิ่มอะ ถึงใช้คำว่าโคตรเยอะ อืม นึกออกไหม แค่เราอะ ต้องเอาเวลาเราอะไปทำอะไร เวลาของทุกคนมีค่า นี่ไง คำนี้เป็นคำที่แท้ทรูนะ เวลาทุกคนมีค่า ไม่ใช่ค่าบ้าน ค่ารถ ค่าน้ำ <chuckles> ไม่ใช่ค่าเหล่านั้นนะ <chuckles>
คุณค่าคุณค่า
ใช่ ขึ้นอยู่กับเราอะ เอาเวลาเหล่าเนี้ยไปนอน ไปดู Netflix มา
<chuckles>
มาดูยูทูบเราก็เป็นความรู้ อย่าปิดนะ อย่าปิด ดูต่อไป
ใช่
<chuckles> ดูต่อ <chuckles> นะ
ดูรายการนี้แล้วจะแบบว่ามีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ
อา ใช่ๆ
อืม
เอามาศึกษาในการลงทุน
ใช่
อา ได้นะครับ แล้วก็เอาไปลงทุนต่อยอดได้ หาเงิน ไปหาเงินข้างนอก แล้วมาลง สิ่งที่ สอง คือเราอะอยู่ถูกจุดหรือเปล่า
อืม
เอาตัวเองอะไปอยู่ถูกจุดหรือเปล่า เฮ้ย พี่เดีย แล้วทำไมพี่เดียไม่ขับเอง ในเมื่อ เฮ้ย พี่เดียวันละพัน ก็พี่สามารถหาเงินได้มากกว่าวันละพัน หรือสมมุติ
อืม
สอง ชั่วโมง อะ สมมุติ สอง ชั่วโมงนี้ สอง ชั่วโมงนี้ แต่สมมุติ สี่ ชั่วโมง แปลว่า สี่ ชั่วโมงเนี้ยมันคือ สองร้อยห้าสิบ ถึงได้วันละพัน
ใช่ใช่ค่ะ
คิดง่าย ๆ ชั่วโมงละ สองร้อยห้าสิบ แปลว่าพี่อะเอาเวลาของพี่ไปทำอย่างอื่นได้มากกว่า
อืม
สองร้อยห้าสิบ ต่อชั่วโมง พี่เลยเลือกเอาไปทำแบบนั้น
อืม อืม
ถูกไหม ถ้าเกิดพี่มีค่าตัวลดลง
ใช่
พี่ก็ไปขับ Grab แล้ว การขับ Grab การทำใด ๆ ไม่ได้ผิดกฎหมาย ไม่ได้เป็นการดูถูก ไม่ได้เป็นการเหยียด เป็นสิ่งที่ดีด้วย เพราะว่าเป็นการทำงานแบบสุจริต อือฮึ งั้นเป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่ส่งเสริมให้ทุกคน เอารถออกมา ออกมาหารายได้เพิ่ม น้องอุ้ยกับน้องเอสเชื่อไหมว่า พี่เคยนั่ง Grab แล้วพี่ก็ชอบเสือกนี่แหละ ชอบถามแบบ จนได้แบบ เฮ้ย คนที่มัน
เก็บข้อมูลอ่ะพี่
จนได้เกิดเลยว่า คนที่มันจะรวยได้อะ มันต้องมีต้องอยู่ใน
มันทำยังไง
career path นั้นแหละ แต่แค่คิดให้มันต่าง เช่น น้องอุ้ยสงสัยไหม ทุกวันนี้มีทั้ง Grab มีทั้ง Bolt ทำไมยังมีคนขับแท็กซี่อยู่
อืม คืออ้วก็คิดเหมือนกันแต่อ้วคิดเล่นๆว่าอ๋อสงสัยแบบเช่าแท็กซี่อ่ะมันเช่าถูกกว่าเช่ารถแกร็บมาขับ
อา น้องเอสอะครับ
ก็จริงๆผมเคยคุยเหมือนกันนะกับคนขับแท็กซี่แบบเนี้ยเขาก็บอกว่าเขาก็ขับแก๊ปเป็นคนขับแท็กซี่ด้วยแล้วก็ขับแก๊ปไปด้วย
อืม
ก็มีเหมือนเขาทำคู่กัน
โอเค
ครับ
แต่ insight จริงๆคือการขับ แล้ว แล้ว แล้วเคยเห็นไหมคนขับแท็กซี่ไปจอดสนามบิน
เออใช่ใช่
ไปจอดรอทำไมวะ
ไปรับผู้โดยสารไปรับคิว
แล้วทำไมวิ่งไม่วิ่งวิ่งไป เพื่อรับผู้โดยสารเหมือนกัน มันต้องมี insight บางอย่าง ถ้าเกิดเราตั้งคำถามไม่เป็นอ่ะ เราจะไม่ได้ insight นั้น มันอยู่ที่ก การเหมือน ChatGPT อะ
อืมเขาได้เปอร์เซ็นต์เพิ่มเหรอ
ถ้าเรา ถ้าเราไม่ตั้งคำถามอะ เราจะไม่ได้คำตอบที่ดีจาก ChatGPT
ใช่
การที่เอารถไปจอดที่สนาม ไปรับผู้โดยสารที่สนามบินอะ จริง ๆ มันกึ่ง ๆ ชิงโชคนิดหนึ่ง ลุ้น ๆ นิดหนึ่ง อือฮึ
อืม
เพราะว่าโดย โดยส่วนใหญ่แล้ว ณ ปัจจุบันเนี้ย คนไทยอะก็เรียก Grab เรียก Bolt กันแหละ แต่ต่างชาติอะมาใช้แท็กซี่สนามบินกัน แท็กซี่สนามบิน ก็คือแท็กซี่ที่มันต้องมาต่อแถว ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ Limousine นะ เป็นแท็กซี่ทั่วไปแต่
แท็กซี่ต่อบัตรคิวอืม
เขารอ เขาหวังว่าจะได้ต่างชาติเพื่อไปต่างจังหวัด หรือได้ คอนแทก เพิ่ม เพื่อจะได้ไปรับงาน พาไปนั่นพาไปนี่ อือฮึ
อ๋อ
ไปกลับพัทยา ไปเนี่ยพัทยาทีหนึ่ง สองพัน สามพัน อืม จากสุวรรณภูมิไปพัทยา
อืม
สองพัน อย่างเงี้ย ขับรอบเดียวเลิกได้เลย อือฮึ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือตัวอย่างเฉย ๆ หรือถ้าเกิดพาไป Safari World พาไปซื้อเพชร พาไปอาบอบนวด ก็ได้ค่าคอมมิชชันเพิ่ม
อ่า
อืม อันนี้คือ insight จริง ๆ ถึงยังมีคนขับแท็กซี่อยู่ แล้วก็ มี insight มากเลย ก็คือช่วงปีใหม่ ช่วงวันหยุดที่ฟรี ทาง ค่าทางด่วนฟรีอะ หรือช่วงหยุดยาวอะ ถ้าเราขับ Grab ขับ Bolt อา ขับ Grab เรื่อย ๆ พี่ อันนี้คือมาจาก Grab เนาะ ขับ Grab เรื่อย ๆ ขับ Grab ทั้งวันจนเป็น จนเป็นแบบยกระดับตัวเองเป็น Diamond หรืออะไรสูง ๆ สักอย่างหนึ่ง พี่จำชื่อไม่ได้แล้ว แล้วขับเป็น Grab Premium Grab ขับเป็น
อ่าตามระดับ
Grab Luxury อือฮึ
อืม
อุ้ยรู้ไหมว่า ได้วันหนึ่ง ช่วง ช่วงปีใหม่นะ น้องเอส น้องอุ้ยคิดว่าช่วงปีใหม่จะได้สักวันละเท่าไรดี?
พวกพรีเมียมใช่ไหมคะ
ใช่ ๆ ช่วงพรีเมียม เอาพรีเมียมเลย
อืมอ่ะวันละสามพันไหม
แต่ คนที่ขับประจำอยู่แล้วด้วย เป็นคนที่ขับประจำอยู่แล้วด้วยนะ
เออเออเออ
เขาไม่ได้ไต่ระดับเร็วไง
วันละ
คนที่ขับประจำ
สามพัน
ประมาณสองพัน
อา ช่วงปีใหม่ที่พี่เคยเจอเขาปีที่แล้ว ไม่ใช่ปีใหม่นี้ ปีที่แล้ว เขาบอกว่าได้วันละ วันละนะ ปีใหม่มีประมาณสัก ส สามสี่ วัน
อืม
ได้วันละ สามหมื่น
โอ้โหเยอะมาก
วันละ
วันละ
ทำไมถึงได้เยอะอ่ะ
ก็ทางด่วนฟรี วิ่งบนทางด่วน แล้วขับบ้านไปทางด่วนก็ครึ่งชั่วโมง อ่า หมายถึงจากบ้านลูกค้าไปทางด่วนก็ครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงแป๊บเดียว อืม แล้วเขาก็ได้อย่างอื่นเพิ่มเติม
อืม
เขาขับหลายชั่วโมงอยู่ อืม ไม่ได้ทำแค่ ไม่ได้ทำแค่ แปด ชั่วโมง เขาขับเป็น สิบ กว่าชั่วโมงเลย อืม
อ๋อคือขับขับแบบเยอะอืม
ใช่ รอบเยอะ อืม เห็นยัง แล้วจนทุกวันเนี้ยเขาอัปตัวเองอะ ไปเป็น Luxury แล้ว ก็ไปขับแบบบี
อืม
เอ็ม ไปขับ Benz
อ่า
ซึ่งมันจะได้มากกว่า
ขับแบบรถหรูอืม
ใช่ นี่แหละ เนี่ยเห็นไหม คือเอาตัวเองไปอยู่ถูกจุด เพราะฉะนั้นทุกอาชีพมีค่า มีราคา
อืมพี่เดียเคยเรียก
อือฮึ
Grab Luxury ป่ะคะหรือแบบ Grab Premium อะไรอย่างงี้ป่ะ
ในไทย ในไทยพี่เรียก Grab Premium อือฮึ
มันเป็นรถอะไรอ่ะรถแบบรถยุโรปเหรอ
แล้วก็มีเรียก ก็ เป็น แล้วแต่ ส่วนใหญ่จะเป็น Camry ติดแก๊ส
อ๋ออ๋อ
อืม เป็น Camry ติดแก๊ส อืม ส่วนถ้าเกิดเป็นต่างประเทศ ที่จีน พี่เขา ที่จีนเนี่ยเขาจะเรียกเป็น ตีตี้ เขาจะใช้ ตีตี้
อืม
พี่เรียกมาหมดทุกประเภทแล้ว โคตรถูกเลย เป็น Grab แบบ เป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็นตีตี้แบบ ตีตี้แบบแวน อย่างเงี้ย เป็นเอา เอาเป็นแบบ Alphard มา
เป็นเหมือนอพาร์ตอืม
อืม คันใหญ่ ๆ คันละ สองสาม ล้าน คันละ สองล้าน อย่างเงี้ย โอ้โฮ แอร์เย็นฉ่ำ รถจีนดี
โอ้โห
ๆ เลย อืม คือพี่ว่า บ้านเราอะ เอ่อ คนขับอะ ใช้คำว่า ยังแพงอยู่ ยัง ยัง ราคายังสูงอยู่ ถ้าเกิดเทียบกับคุณค่าของ เรียก เทียบกับราคาของรถ อือฮึ
อืม
งั้นตอนที่ไปจีนอะ พี่นั่งรถ อี วี แบบ เพลินเลยแบบ โอ้โฮ นั่ง นั่งจอง อี วี ซึ่ง อี วี กับธรรมดามันต่างกันแค่ไม่กี่บาทเอง สิบ บาท อะไรเงี้ย สิบยี่สิบ บาท
อ๋อ
เราก็นั่ง อี วีเพราะอยากนั่งอยาก
ต่างกันนิดเดียว
อยากลองรถอะ เราก็นั่ง นั่งเลย ตีตี้ นั่งเนี่ย เออ สนุกดี เพลินดี อืม
อืม
คาซัคสถานที่พี่เคยไปคาซัคมา ก็เรียก อี วี ก็ต่างกันแค่หลัก สิบ บาท ยี่สิบสามสิบ อย่างเงี้ย อืม สนุกนั่ง อี วี หลายยี่ห้อแล้ว พี่นั่ง อี วี มาหลายยี่ห้อมากแล้ว อืม
อ่า
ใช่ ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นกลับมาในหัวข้อของเราก็คือ ทำยังไง ใช้เงินไม่ให้หมด ก็คือเพิ่มรายได้
อืม
ถูกไหม เพราะว่าถ้าเกิดไปลดรายจ่าย มันคือไม่โอเคเลย หัวใจสำคัญ น้องอุ้ยเคยได้ยินคำหนึ่งไหม ถ้าเมื่อไหร่และ เมื่อไหร่และ เมื่อไหร่ที่คุณได้นั่ง Business Class แล้ว คุณจะอยากนั่งมันอีกเรื่อยๆ
เรา ใช
อืม
่
และในหัวคุณอาจจะเปลี่ยนไป ไม่ได้อยากนั่งเพราะมันสบายนะ ในหัวคุณจะแบบ เฮ้ย ชีวิตที่มันสบายมันเป็นอย่างนี้นี่หว่า เราจะอยากทำรายได้เพื่อไปให้ชีวิตที่เป็นแบบนั้น
ใช่ค่ะ
อืม โอเคไหม เหมือนกัน เมื่อไหร่ที่คุณได้ work from anywhere แล้ว เมื่อนั้นคุณก็จะอยาก work from anywhere ไปตลอด แล้วคุณก็ยังได้ productivity เท่าเดิม หรือมากกว่าเดิมด้วยซ้ำ
อืม
อือหือ การ work on site การที่เข้า on site ไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุด แต่ยังต้องมีบางอาชีพที่ต้อง on-site นะอย่างเช่นหมอจะผ่าตัดตามบ้านเนี่ยก็คงไม่ได้นะ
<chuckles> มันก็ต้องจำเป็นอยู่
เออ <chuckles> หมอจะผ่าตัดออนไลน์ก็ไม่ได้นะ
แต่ว่าหมอดูได้นะพี่หมอดูได้
<chuckles> อืมหมอเห็นไหมมันขึ้นอยู่กับอาชีพโอเคไหม
อืม
อ่ะงั้นก็ประมาณนี้
ค่ะ
นะโอเคเพราะฉะนั้นได้คำตอบเนาะ
ค่ะก็
อือฮึ
สำหรับตอนต่อไปก็อาจจะลองติดตามกันนะคะว่าพี่เดียจะมีไอเดียอะไรแบบดีๆมาฝากกันอีกค่ะ
โอเคครับงั้นวันนี้ต้องขอบคุณน้องอุ้ยและน้องเอสที่น้องอุ้ยมาตั้งโจทย์ยากๆให้นะครับก็ตอบคำถามได้ดีโอเคโอเค
ก็เป็นไอเดียอย่างหนึ่งนะก็ดี
อืมอืมอืมโอเคครับงั้นประมาณนี้โอเคครับสวัสดีครับ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ